แทนแทนแทนทุกคน ตอนนี้มาเดินเล่นที่หนองสามขานะคะ อยู่เอ่ย อยากได้ไหมครับ
อันนี้จะเอ๋มันก็ลูกเนี่ย
ไม่ เออ เออ อันนั้นแหละ สวม
อยากได้ไหมเอ่ย อยากได้ไหมลูก
ได้ไหมคะลูก ใช่ไหมลูก
น่ารักจังเลย อากาศเย็นเย็นทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่านะคะ ดื่มอะไรครับ คนอื่นกินอะไรก็อยากกิน ยุ่งจริงๆ เลย มีเด็กบ้านในเมืองเด็กบ้านเราไหมครับ เหมือนกันทุกบ้านไหมครับ น้ำอ้อยปั่นเย็นๆ นะครับ อร่อยไหมครับลูก